ออกเดินทางไปท่องไปเพื่อค้นหา บนเส้นทางชีวิตที่ยาวไกล
หนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ วัน ในเส้นทางสู่ความฝัน พ่อพบเจอประตูบานหนึ่งโดยบังเอิญ ที่นำไปสู่ลายแทง ที่บอกวิธีการสู่ความสำเร็จสุดขีดในชีวิต และในหน้าที่การงาน
เลือนคล้อยดังเมฆลอย
เสียงอ่านหนังสือจดหมายถึงลูกเล่มสอง ประพันธ์โดย ชายกิตติคุณาภรณ์
สร้างภาพฝันเมื่อครั้งนั่งเพลินเพลิน ล่องลอยไปไล่จับเส้นขอบ
คำนำ ลูกเคยได้ยินประโยคที่ว่าไปเจอขุมทรัพย์แล้วไม่ได้เอากลับมาหรือเปล่า ประโยคนี้ หากอธิบายสั้นๆก็เปรียบได้กับคนคนหนึ่ง ที่ออกเดินทางไปตามลายแทงแผนที่ที่บอกทางไปเจอขุมทรัพย์ เขาดั้นด้นเดินทางแบบสู้อุปสรรคทุกเรื่อง เพื่อให้เขาไปให้ถึงให้ได้ ระหว่างทางเขาพบเจอกับปัญหาและอุปสรรคมากมายเลย ที่เขาต้องเสียเวลาหยุดแก้ บางปัญหาแก้ง่าย แต่หลายๆปัญหาเขาถึงขั้นนั่งคอตกและอยู่ในอาการปาดเหงื่อ กว่าที่จะเอาชนะสำเร็จได้ และเดินต่อไป ตลอดเส้นทางเขานั่งคอตกนั่งปาดเหงื่อ ไม่รู้จะกี่รอบต่อกี่รอบ จนเขาเกิดความรู้สึกขึ้นในใจได้ในวันหนึ่ง หลังจากออกเดินทางมาไกล ว่าเขาได้อะไรบางอย่างที่มีค่า อะไรบางอย่างนั้นก็คือ วิธีการเดินทางที่ไม่ให้เกิดปัญหาที่ต้องมานั่งแก้ไข ทำให้ระยะทางที่เหลือเป็นอะไรที่ไปได้ไม่ยากเย็นแสนเข็ญ แบบในตอนแรกที่ออกเดินทางมา เขาเดินด้วยความเข้าใจใหม่ ซึ่งก่อนออกเดินทาง เขาไม่รู้ซะด้วยซ้ำว่าวิธีการที่จะเดินทางไปถึงขุมทรัพย์ที่เร็วที่สุด มีวิธีการอย่างไร ไม่เพียงแต่เขารู้วิธีการ เขายังรู้สึกถึงบางอย่างที่ผิดปกติ ที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ในใจเขา บางอย่างที่ว่านั้นก็คือ ความสุข ความสงบ ความปล่อยวาง ที่แปลกเหลือเกินว่ามันเกิดขึ้นทดแทนความรู้สึกโลภอยากได้ขุมทรัพย์ แบบที่ตัวเขาเองก็รู้สึกแปลกใจ ว่าทำไมการเดินทางไปหาขุมทรัพย์ กลับจะทำให้เขารู้สึกว่า ขุมทรัพย์ ไม่ได้มีความหมายมากแบบอย่างแต่ก่อนเลย ยิ่งเดิน เขาก็ยิ่งรู้จักจิตใจของตัวเอง เขาเริ่มเข้าใจใหม่ได้ว่า มีแหล่งความสุขที่ไม่ต้องถูกซื้อด้วยเงินอยู่ภายในตัวเขา มันเกิดขึ้นได้เอง ในขณะที่เขากำลังเดินทาง จากการที่เขาเฝ้าสังเกตความสุขที่เกิดขึ้น และตั้งคำถามในใจตลอดเวลาว่า เพราะอะไร มันเป็นเพราะอะไร แล้ววันหนึ่งคำตอบก็ปรากฏว่า เพราะเขาหยุดคิดอยากได้ หรือความโลภ ขุมทรัพย์ ทำให้ไม่มีตัวเขาในฐานะผู้อยากได้เกิดขึ้น เขาลืมภาวะของการมีตัวเขาไปโดยสิ้นเชิง ทั้งๆที่เขากำลังอยู่ในเส้นทางไปหาขุมทรัพย์ แต่กลับหยุดคิดเรื่องความอยากได้ขุมทรัพย์ คงเหลือแต่การคิดต่อวิธีการไปให้ถึงขุมทรัพย์เท่านั้น และเมื่อไปถึงเขาก็รู้ซึ้งในใจอย่างชัดเจน ต่อเรื่องสำคัญที่เขาไม่เคยรู้มาก่อนหน้านี้ ว่าการเดินทางให้อะไรกับเขามากกว่าการไปถึง เพราะเมื่อไปถึง เขาก็พบความจริงขั้นสุดยอดว่า ที่เขาคิดจะเอาขุมทรัพย์มาสร้างความสุข แท้จริงแล้ว เขาเองต่างหาก สร้างความสุขให้กับตัวเองได้ โดยไม่ต้องใช้เงินหา แค่เพียงเขาออกเดินทางเท่านั้น เขาก็พบเจอตัวเองที่มีขุมทรัพย์อยู่ภายใน มันเป็นขุมทรัพย์ที่จะเจอได้ ต่อเมื่อออกเดินทางเท่านั้น ขุมทรัพย์ภายในตัวที่เขาเจอ ก็คือปัญญาไงล่ะลูก ปัญญาที่เกิดขึ้นจากการสังเกตและเรียนรู้จิตใจของตัวเอง จนรู้ว่า เมื่อไม่เกิดตัวเขาในทางความคิดหรือว่าอุปทาน อาการความยึดมั่นถือมั่น ความอยากได้ขุมทรัพย์ก็ไม่เกิดขึ้น ทำให้จิตใจของเขาเกิดอาการสงบและสุขแบบยากที่จะอธิบายให้เป็นภาษาพูดได้ เมื่อความสุขเกิดขึ้นกับเขามากพอ และลงลึกในจิต จิตของเขาก็เกิดอาการตรัสรู้ อาการตรัสรู้นี่แหละลูก ทำให้การออกเดินทางไปหาขุมทรัพย์ของเขายุติลง เขาจึงหันหลังกลับและเดินทางเข้าไปหาประตูที่อยู่ในใจเขาแทน เพราะข้างหลังประตู เป็นอะไรที่มีค่ามากกว่าขุมทรัพย์ บันทึกที่พ่อเขียนถึงลูกทั้งหมดเนี่ย ก็เพื่อ พาให้ลูก ไปหาประตู ประตูใจที่เมื่อลูกผลักมันเข้าไป ลูกจะพบทางเดินหรืออริยมรรคมีองค์แปด อันเป็นเส้นทางที่พาให้ลูกไปสู่ความสำเร็จตามที่ลูกฝัน ทางเดินสายมรรคแปดนี้ เต็มไปด้วยความสุข ความเบิกบาน ความสงบใจ ที่ลูกจะรู้ซึ้งว่า ตัวลูกไม่มี ความทุกข์ไม่มี มีแต่การเดินทางที่ให้ผลเป็นความสำเร็จสถานเดียว อยากได้อะไรจะสมหวังลูก ถ้าลูกเดินในเส้นทางนี้นะ อ่านบันทึกของพ่อให้จบ อ่านมันบ่อยๆ ทำความเข้าใจให้ดีๆ แล้วลูกจะเจอประตู
เรียนรู้เรื่อยเปื่อย เรียนรู้มันเรื่อยเปื่อย